พ่อพันธุ์ไก่ตีนะคะ ของพี่ตางนะคะ ตัวนี้เป็นให้พันธุ์ดีมากเลยค่ะ ลูกออกมาก็ตีเก่งเลยนะคะ ตีกันตั้งแต่เกิดเลยค่ะ หัวปุกหัวปูนหมดเลย พ่อพันธุ์ที่มีประสบการณ์ช่ำชองมาอย่างมากเลยค่ะ ดูได้จาก หัวของไก่แล้วก็คอแล้วก็อกนะคะ ลองดูเลยค่ะ ทรงดีนะคะ ตัวนี้ตีดีทรงดีให้ลูกดีนะคะ พันธุ์ชั้นดี ของพี่ตางนะคะ พ่อพันธุ์ไก่ตีฟาร์มพี่สตางค์ ของเรา